วราวุธเผย กรม ไฟเขียว เงินอุดหนุนเด็กตั้งแต่อายุครรภ์สี่เดือนหกปี ให้คนละ หกร้อย บาท เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทกษัตริย์กษัตริย์ทูล่าหน้า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ รมว พม เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ กสค ที่มีนายพีระพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการ และตนเป็นรองประธานคณะกรรมการ สาระสำคัญของข้อเสนอดังกล่าว จำแนกตามกลุ่มเป้าหมาย ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเด็กและเยาวชน ปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นการให้เงินอุดหนุนแบบทั่วหน้าโดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัวเดิม ครัวเรือนต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทคนปี เพื่อให้ครอบคลุม และทำให้เด็กได้รับความช่วยเหลือแบบทั่วหน้า ไม่ตกหล่น และขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุม เริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่ สี่ เดือน ถึง หก ปี เดิมตั้งแต่แรกเกิด ถึง หก ปี ได้รับเงินในอัตรา หกร้อย บาทคนเดือน เท่าเดิม เพื่อเป็นหลักประกันว่าเด็กทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แม้ครอบครัวจะมีรายได้ลดลง พัฒนาระบบการศึกษา และการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย โดยปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษา เพื่อขยายระยะเวลาให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เป็นเวลา สิบห้า ปี รวมถึงการพัฒนาการการศึกษาทางในส่วนของหลักสูตร และการเรียน การสอนให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และมีคุณภาพมากขึ้นอีกทั้งในกรณีเด็กที่หลุดออกจากระบบในช่วงส่งต่อการศึกษา ควรมีสวัสดิการในการแนะแนวอาชีพ และให้คำปรึกษา กลุ่มผู้สูงอายุ ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี เดือนละ หนึ่งพัน บาท และตั้งแต่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งมีการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ของชุมชน และส่งเสริมอาชีพ และการจ้างงานผู้สูงอายุที่เหมาะสมกลุ่ม คนพิการ ปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น หนึ่งพัน บาทแบบทั่วหน้า โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถเข้าถึงสิทธิได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม และเป็นธรรม การส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานคนพิการเพิ่มมากขึ้น และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการกลุ่ม แรงงาน ยกระดับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ โดยให้ความสำคัญกับการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และขยายสิทธิประกันสังคมที่ตรงตามความต้องการของแรงงานนอกระบบ และการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ ยกระดับทักษะ เทคโนโลยีสารสนเทศ และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องดิจิทัล เพื่อให้การทำงานของลูกจ้างตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบกิจการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาด สวัสดิการสำหรับครอบครัว พัฒนาแนวทางสวัสดิการบริการสนับสนุนครอบครัว โดยให้ความสำคัญกับการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมกับรูปแบบของครอบครัวที่แตกต่างกัน และออกแบบสวัสดิการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของครอบครัวแต่ละประเภท เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าถึง ได้รับสวัสดิการ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ฉาบข่าวพมชาพมชาบสรดชาบเอเชลปหนึ่งพันสามร้อยชาบวราวุธศิลปอาชาชาบวราวุธรับฟังธรรมจริงชาผมพอใจให้ทุกวัยพึงพอใจในพมชาพมหนึ่งเดียวชาบเงินอุดหนุนเด็กชาบเงินผู้สูงอายุชาบเงินคนพิการชาบด้วยความพิการชาบเบี้ยผู้สูงอายุชาบ